สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แหม่มก็จะพาทุกคนนั่งรถบัสนะคะ เที่ยวรอบเกาะเนาะแหม่มดูแปลนนี้ละ แล้วก็ตอนนี้แหม่มก็มารออยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถบัสแล้วเขาก็จะบอกเวลาไว้นะคะ เขาบอกเวลาไว้ว่ารถจะมาเก้าโมงห้านาที สิบโมงห้านาที ก็คือทุกๆชั่วโมง มีสีเหลืองกับสีแดงนะคะ แล้วที่แหม่มมายืนอยู่ตอนนี้ก็รอเที่ยวเที่ยงห้านาทีนะของสายสีเหลือง แล้วนี่ที่สถานที่ที่เขาจะขับวนรอบๆไปนะคะ วันนี้ลุงพักผ่อนอีกวันหนึ่งแหม่มก็ได้ออกไปข้างนอกคนเดียว แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าไปเจอไปเห็นอะไรบ้างนะคะแหม่มก็ไม่เคยนั่งรถบัสแบบนี้นะเขาเปิดหลังคาข้างบนด้วยเนาะ วันนี้อากาศก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ มีลม ก็เดี๋ยวมาดูกันรถน่าจะมาจากทางโน้นนี่ แลนเนาะวันนี้แหม่มก็จะไปสายสีเหลืองนี่นะคะ เข้าไปทั้งหมด สิบสอง จุดนะคะ ทุกคนก็คือรวมทั้งที่แหม่มยืนอยู่ตรงเนี้ยจุดที่สี่ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เห็นอะไร ตามเส้นทางที่รถบัสวิ่งนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนจะเยอะรถจะเยอะ คนเข้าก็เยอะ คนออกก็เยอะนะคะ ทุกคน ถ้าใครจะตามรอยแหม่มมาที่เกาะนี้แล้วก็มาแถวนี้นะคะ โรงแรมนี้ชื่อว่า Aquarium View ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเก่ากึกดึกดำบรรพ์มาก ตอนที่แหม่ม book มาแหม่มก็ไม่รู้นะ เลือก location เป็นหลัก แต่ location เนี่ยดี ทีนี้แนะนำให้ไปโรงแรมโนนนะคะ โนน Cactus ชื่อว่า Cactus คือใหม่มาก อันนี้ก็โอเคนะคะ Ibiscus แล้วโน่นก็ห้าดาวนะคะ เอ่อเรียกยากนิดนึงอะอะไร เมเทริเนียนอะไรสักอย่าง แล้วก็ถัดไปก็เป็นคาสิโนนะคะ แถบเนี้ย location จะดีมาก เพราะว่าอยู่หน้าหาดฝั่งโน้นก็เป็นหาด ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็น town นะคะ เป็นในเมืองมีร้านอาหารมีอะไรต่างๆ แล้วเมืองเก่าก็เดินตรงไปทางนี้ ตรงนี้ location ดีที่สุดแหม่มก็เลยเลือกมาตรงนี้นะคะ ดูซิว่าเขาจะตรงเวลาไหมตอนนี้ก็เที่ยงห้านาทีแล้ว ดูว่ารถสายสีเหลืองมาหรือยัง ตั๋วรถเมล์นะคะ ตั๋วรถเนี่ยราคา สิบสอง ยูโรนั่งได้ทั้งวันเลย เด็ก เจ็ด ยูโรนะคะ ผู้ใหญ่ สิบสอง ยูโร จ่ายแบบออนไลน์นะคะ หรือว่าจ่ายที่คนขับก็ได้ อุตส่าห์รีบมารอนะ ว่าเที่ยงห้านาทีรถบัสนี่จะมา แต่ก็ไม่มาแล้วตอนนี้เที่ยงสิบสองนาทีแล้ว เห็นไหม ไม่ตรงต่อเวลานี้เราก็ขึ้นมาบนรถบัสสายสีเหลืองแล้วนะคะ เราก็ก็จะได้อันนี้มาใส่หูฟังนะ แล้วก็ก็มีภาษาให้เลือก เราก็เลือกภาษานะคะ แล้วก็เสียบหูฟัง แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยว่าภาษาอะไรเนาะ ก็ดูด้านบนนะคะว่าไป เสียบแล้วไม่ได้ยินเสียงใดๆ กดอะไรก็ไม่เห็นมีเราอาจจะทำไม่เป็นหรือว่าของเขาเสียก็ไม่รู้แต่ช่างเถอะเราไม่ต้องไปฟังหรอกเราดูภาพเอาก็พอเนาะ อ่าเมื่อกี้แหม่มตั้งตรงโน้นนะมันเสีย อันนี้ เบอร์สาม อ่าภาษาเยอรมัน แหม่มก็นั่งรถบัสชมวิวไปได้หนึ่งรอบแล้วนะคะ ทุกคน นั่งรถเนี่ยที่จริงได้ทั้งวันเลยนะคะ จะกี่รอบก็ได้นะ ที่จริงแหม่มก็นั่งหนึ่งรอบครึ่งนะ คือหนึ่งรอบแรกเนี่ยถ่ายวิดีโอเก็บวิวต่างๆ แล้วก็รอบที่สองเนี่ย enjoy มองนิ่งๆ ไม่ยกกล้องไม่อะไรนะคะ แล้วก็มาลงที่กลางเมืองเก่าแวะซื้อชาไข่มุก ซื้อแซนด์วิช แล้วก็กลับไปทานด้วยกันกับลุงที่ห้องที่พักที่โรงแรมนะคะทุกคน Thank you, วันนี้วันนี้นั่งบัสนี้นะคะ จ่ายราคาของผู้ใหญ่ก็ สิบสอง ยูโร นั่งได้ทั้งวันเลยนะคะ ขึ้นลงตรงไหนยังไงก็ได้เนาะ ซึ่งซึ่งก็ดีนะ นั่งรถชิวๆเมื่อก่อนเนี่ยลุงขับรถได้ไปไหนเราก็เช่ารถ แล้วก็ขับรถชมเมืองชมเกาะ ตอนนี้แกขับรถไม่ได้แล้วแหม่มเช่าขับไป เองเหรอ มันก็ไม่สนุกอะเพราะว่าแหม่มอยากถ่ายรูปถ่ายคลิป ขับเองมันก็ไม่ได้ถ่าย ให้ลุงถ่ายก็ ขาขาดหัวขาด มันมันไม่เห็นอะไรเนาะ ก็เลยไปแบบนี้ดีกว่า สิบสอง ยูโรคุ้มมากๆ ขึ้นลงตรงไหนก็ได้นะทุกคน แล้วก็วันนี้กลับมาแหม่มก็ทำการเช็คเอาท์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้อีกว่าที่นี่เราต้องจ่ายภาษีด้วยนะคะ City Tax นะเขาเรียกที่ Tax แหม่มจ่ายไปทั้งหมด เก้า วัน ยี่สิบเจ็ด ยูโรนะคะ และต่อเวลาเช็คเอาท์ปกติเช็คเอาท์เนี่ยที่นี่ก็ สิบเอ็ด โมงนะคะ แต่เนื่องจากว่าเครื่องของเราเนี่ยออกตอนดึกๆนะแหม่มก็เช็คเอาท์ตอน หก โมงเขาก็คิดราคาเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งนะเขาก็บอกว่าคิดถ้าอยู่ถึง หก โมงเนี่ยคิด สามสิบ ยูโร แต่จริงๆแล้วแหม่มอยากจะอยู่จนถึง หนึ่งทุ่มหรือว่าทุ่มครึ่งนะ จนกว่ารถจะมารับเราตอน สองทุ่ม แต่ก็โอเค ถ้าเราอยู่ไปอีกนิดนึงก็จ่ายเต็มวันเลยนะคะ ถ้าเราอยู่แค่ หก โมงก็ สามสิบ ยูโรแหม่มก็โอเคถึง หก โมงเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวเราก็ออกไปนั่งรอที่ร้านอาหารทานดื่มอะไรให้ เต็มที่แล้วก็บินกลับเยอรมันกันนะทุกคน โอ้ยทุกคนวันนี้แหม่มปวดฟันมากๆเลยอะปวดมากเลยปวดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วทานอะไรก็ไม่สนุกเลยทุกคนเนี่ย ปวดฟันนี้นะปวดตรงนี้แล้วก็ปวดขึ้นมาหูมาตามาหัว ปวดจนหงุดหงิดรำคาญอะใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูหงุดหงิดมากเลยแต่ก็ พยายามข่มใจเก็บอารมณ์ไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวไปหาหมอฟันที่บ้าน เราไปเที่ยวชมเกาะชมวิวที่นี่กันก่อนนะคะอีกนิดนึงอุ้ยแสงแดดส่องตา เผื่อมีใครถามว่าใส่แว่นของอะไรแว่นนี้หลายปีมากแล้วชอบมาก คือเขาใส่สบายใส่สบายแล้วก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมเนาะใส่อันเดียวนั่นแหละ นี่ของยี่ห้อนี้เผื่อใคร สนใจ ถึงไหนละอืมแล้วก็อยากรู้ว่าคนที่นี่เนี่ยเขาอยู่กันที่ไหนทำไมมันไม่ ทำไมไม่เห็นที่พักคอนโด หรือว่าห้องเช่าหรือบ้านเดี่ยวอะไรเลย วันนี้พอนั่งรถ บัสที่ที่พาทัวร์รอบเกาะเนี่ยนะก็ไปเห็น ไปเห็นด้านหลัง หรือว่าอีกด้านหนึ่งของเมืองท่องเที่ยวเนาะ ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยที่เรามาเที่ยวเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่สวยงามสิ่งที่นักท่องเที่ยวทั่วๆไปเห็นตรงโน้นเขาก็พานักท่องเที่ยวไปแหละเราก็ยังไม่ได้เห็นลึกถึงขนาดว่าเรามาอยู่ที่นี่เองแต่ว่าได้เห็นที่คนที่นี่เขาอยู่เขาพักกันนะคะก็ ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายนะแหม่มก็แค่อยากรู้ว่าเขาอยู่กันแถวไหนทำไมแถวนี้ไม่เห็นเนาะ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สงสัยก็คือทำไมซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เล็ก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 แบบเยอะมากเลยมีนั่นนิดนี่หน่อยก็คือแบบว่า สำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยจริงๆแล้วแหม่มก็สงสัยว่าคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาไปซื้อของกันที่ไหนคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่แหม่มเห็นเนี่ยมันมีของไม่เยอะแล้วมันมีเหมือนเหมือนกันหมดเลยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหมือนกันหมดขายของเหมือนกันหมดนี่แหม่มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ คนที่เปิดร้านขายของ ตามสถานที่ท่องเที่ยวตามเมืองท่องเที่ยวเนี่ยทำไมต้องทำเหมือนคนอื่น ถ้าคนนี้เขาเปิดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราก็เปิดได้แต่ทำไมเราต้องขายเหมือนเขาทำไมเราไม่ทำให้มันแตกต่างเนาะ คนนี้ขาย ผลไม้คือแหม่มไปดูนี่อะอย่างเช่นขายมีแตงโมมีองุ่นมีส้มร้านโน้นก็เหมือนกันร้านนั้นก็เหมือนกันร้านนี้ก็เหมือนกันแตงโมองุ่นส้ม คือตั้งเรียงกันเลยอ่ะมีกล้วยด้วยเหมือนกันหมดเลยสงสัยมีอยู่เจ้าหนึ่งที่เขามาส่งเนาะแล้วก็ส่งเหมือนกันหมดเลยทุกร้านถ้าเกิดว่าเป็นแหม่มนะ โอเครับเหมือนกันกับเขาแต่เราก็ไม่วางขายเหมือนกันกับเขาเราอาจจะทำให้มันโดดเด่นแตกต่างเราอาจจะทำเป็น ผลไม้รวมเนาะจัดเป็นเป็นถาดๆเหมือนบ้านเราที่เมืองไทยข้อนี้บ้านเราดีกว่าเยอะเลยทำดีกว่ามีไอเดียดีกว่าเนาะที่นี่ คือองุ่นก็คือกองกองกองไว้ตรงนั้นส้มก็กองกองกองไว้ตรงนั้นแล้วมันว่ามันไม่น่าสนใจแล้วมันก็เหมือนกันหมดนะนี่มานินทาเขาซะละ <laughs> ตอนแรกก็นินทาคุณสามีนี่มานินทาที่นี่แล้วไม่ไม่ใช่นินทาคืออยากจะแชร์ให้ฟังค่ะว่าสิ่งที่เรามาเห็นมาสัมผัส เราได้เห็นได้เรียนรู้อะไรบ้างได้มีไอเดียได้ความคิดอะไรกลับไปบ้างทุกๆครั้งที่แหม่มไปเที่ยวนะไม่จำเป็นว่าเราจะเข้าไปเจาะลึกในประเทศนั้นๆเข้าไปเห็นผู้คนที่อยู่ที่นี่อย่างแท้จริงไม่จำเป็น เราเป็นแค่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไม่กี่วันเนี่ยเราก็สามารถเห็นอะไรได้หลายๆอย่างถ้าเรา อยากรู้อยากเห็นถ้าเราศึกษาสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่เห็น บางบางทีสิ่งเดียวกันเนี่ย เรามองเห็นสิ่งเดียวกันเนี่ยเรายังเห็นแตกต่างกันเลยใช่ไหม นั่นคือเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะแบบว่าถ้าเกิดว่าเราจะเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนคนอื่นเนี่ยเราควรจะทำให้แตกต่างจากคนอื่นเนาะเนี่ยแม่เห็นสี่ห้าร้านติดกันแขวนผ้าขนหนูกับวางหมวกข้างหน้ากับแขวนผ้าขนหนูกับหมวกข้างหน้าหมดเหมือนกันหมดเลยหรือว่ามันเป็นกฎหมาย ถ้าเป็นแหม่มเนาะคนอื่นแขวนผ้าขนหนูแล้วก็หมวกแล้วเราก็เอาเป้เอากระเป๋าเอารองเท้าหรืออะไรมาแขวนให้มันแตกต่างเนาะ แล้วคนก็จะได้แบบสะดุดตาเอ้ยร้านนี้มีขาย ของที่แตกต่างอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละ แล้วก็อะไรอีก อืมร้านอาหารก็ คล้ายๆกัน ก็เหมือนเหมือนกัน มีเมนูก็ใกล้เคียงกัน โรงแรม ก็มีเล็กมีใหญ่มีห้าดาวสองดาวสามดาวแตกต่างกันไปเนาะแหม่มที่แหม่มมาอยู่เนี่ยสี่ดาวแต่ ถามว่าชอบไหมประทับใจไหม อืมไม่ค่อยชอบนะครั้งหน้าถ้ามาอีกจะไม่พักโรงแรมนี้คือไม่ได้ว่าไม่ดีนะมันเป็นโรงแรมเก่าแล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวโรงแรมนี้อยู่อีกโรงแรมหนึ่งซึ่งติดกันซึ่งซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันอะแต่ว่าในในตัวอาคารเนี่ยไม่มีสระว่ายน้ำต้องเดินข้ามไปอีกอาคารหนึ่ง แล้วก็ ห้องที่แหม่มอยู่เนี่ยเป็นห้องใหม่ที่เขาตกแต่งทำใหม่เนาะ ห้องฝั่งโน้นแหม่มเห็นเป็นห้องเก่าแล้วก็อะไรอีกอยากเล่าเล่ามั่วเลยนะคลิปนี้ก็คือ ปิดท้ายแล้วกันเนาะปิดท้ายเกาะโรดอสหรือว่าโรเดสหรือว่าโรส <laughs> ไม่รู้เรียกยังไงให้ถูกแต่แต่แหม่มถามคนที่นี่เขาบอกว่าโรเดสเนาะ โอเควันนี้ก็ไปทัวร์รอบเกาะนะคะแล้วก็ไปซื้อขนมปังแซนด์วิชมาฝากลุงแล้วก็นี่ ชอบมากเลยไปเมืองไทยแหม่มก็ดื่มทุกวันเนี่ยอ้วนกับตัวนี้นะไม่ได้อ้วนกับแอลกอฮอล์หรือว่าอาหารนะชาไข่มุก สี่ยูโรทุกคนอร่อยอันนี้เขาเขาเขียนว่าเขาเขียนว่า Thai tea อือฮึก็เขียนว่า Thai tea ราคาสี่ยูโรเมื่อวันก่อนซื้อมาเป็นมัทฉะ tea อืม อร่อยอ่ะลุงเอาไหม
Ist sehr süß wahrscheinlich.
อือฮึหวานนิดหน่อย ไม่เอา
Und für deinen Zahnarzt ist
แต่ว่าเจ็บฟัน
das Falscheste, was du erwischt.
ตอน ตอนที่ไปซื้อลืมเรื่องเจ็บฟัน อืมลืมเรื่องปวดฟัน เรียกว่าเจ็บฟันหรือปวดฟันแหม่มเป็นคนใต้แหม่มเรียกว่าเจ็บฟัน ภาษากลางอาจจะเรียกว่าปวดฟันเนาะ ทีนี้ตอนเห็นอันนี้ชอบมากไงสั่งแล้วสั่งเสร็จอ้าวลืมไปว่าปวดฟันตายแล้วซื้อมาแล้วอ่ะก็ต้องดื่มสิอร่อย อืม โอเคคลิปนี้มั่วๆรวมๆนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแหม่มมานินทาลุงให้ฟังดื่มชาโอ้ดื่มให้หมดอะแต่ปวดฟันอะทำยังไงทุกคนแนะนำหน่อยปวดมากๆเลยเนี่ย สมัยก่อนย่าบอกว่าถ้าปวดฟันเนี่ยให้เอาเกลือมาอุด มาทาใช่ไหมแหม่มต้องไปขอเกลือที่ร้านอาหารข้างล่างเนาะโอ้วันนี้ วันนี้ไปได้มาอีก มันมัน มันอดใจไม่ได้อะ ตอนแรกว่าเออพอละซื้อสิบคนสิบชิ้นแต่ว่าไปเห็นแล้วมันน่ารักอะทุกคนเนี่ย อันนี้แหม่มส่งได้เขาไม่หนักเนาะใส่ซองส่งไปก็ไม่เสียหายไม่หนักนี่อะไรเอ่ยอยู่ในนี้เล็กๆน้อยๆนะมันไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรมากแต่มันมีความหมายทางจิตใจโอเคเอาไหม Probier einen Schluck ไหม
Die ganze Zeit sage ich schon nein. Und jedes Mal rennen sie mir hinterher. Und das willst du auch.
Mhm. Ein Schluck. Yes.
<laughs> หวานนะ
Ich esse und trinke ja gerne. Aber das ist so. Ich,
Süß, ne?
ja.
เอา Orangensaft ไหม
Boah. Ja.
Orange juice
Ja.
Orange juice for you
Ja, danke schön.
จูจู ที่นั่งรถไปเมื่อกี้อ่ะ มันไม่มีความสีเขียวเลยหญ้าก็เหมือนแบบจะตายหมดแล้วอ่ะสีไม่ไหม้แห้งๆอ่ะ มันไม่มีชีวิตชีวาทุกคน แล้วที่บ้านคนอยู่ที่ข้างนอกเนี่ยก็คือฝุ่นเยอะทุกคนชาไข่มุกร้านนี้อร่อยมากมากจริง แล้วก็ไม่ขี้เหนียวไข่มุกด้วย คือเต็มอิ่มเลย หลอดก็ใหญ่ดีรูดดูดรูดดูดปรึบปรึบปรึบเลยแหม่มซื้อที่เนินเบิร์กอะซื้อมาสองสามร้านแหม่มว่าไม่อร่อย แต่ร้านเนี้ยอร่อย
Jetzt sieht man mich.
ดื่มไวน์ทุกวัน ดื่มอันนี้บ้าง <laughs> เพื่อสุขภาพ การที่เราดื่มไวน์ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราขี้เหล้านะทุกคน เราจะดื่มคู่กับอาหารที่ที่มันเข้ากันที่มันอร่อยอะ่ะ ถ้าเราสั่งอาหารแบบดีๆ อร่อยแล้วมาดื่มน้ำเนี่ยแหม่มทำไม่ได้จริงๆ คือเสียดายอาหาร อาหารดีๆ ก็ต้องคู่กับเครื่องดื่มดีๆ ทุกคน เราสั่งอาหารมาอย่างดีอย่างเลิศเรามาสั่งน้ำดื่มเงี้ยหรือว่า หรือว่าสั่งน้ำอัดลมอย่างเงี้ย <laughs> มันเสียดายอาหารทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้เมาส์มอยสไตล์แหม่มกะปิเนาะชิลๆง่ายๆ พักผ่อนสบายๆ ใกล้จะกลับบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะจัดเก็บของนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> ว่าเก็บของกลับบ้านเนี่ยลุงจะมีวีรกรรมอะไรอีกหรือเปล่า จะได้เถียงกันอีกไหม จะได้ขึ้นเสียงกันอีกหรือเปล่า แล้ววันนี้แหม่มปวดฟันมากๆเลยนะ จะต้องสงบสติอารมณ์ตัวเองนะ ดื่ม ดื่มชาไข่มุกเยอะๆ <laughs> แล้วจะอารมณ์ดี โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหม่มนะคะ ชมบรรยากาศรวมๆของที่นี่อีกนิดนึงนะคะ แล้วเราไปเจอกันที่ประเทศเยอรมนีอีกทีนะคะ ทุกคนยังมีเรื่องเล่าอีกหลายเรื่องอีกมากมาย ที่อยากจะเล่าอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ เจอกันใหม่ Tschüss auf Wiedersehen
Tschüss, tschüss,
Tschüss
alles Gute, alles Gute.
สวัสดี ค่ะสวัสดีครับด้วยลุง
Ja,
สวัสดีครับโอ้
Sawadee
สวัสดีครับ
habt eine schöne Zeit.
โอเค
Ja, und vielleicht habt ihr <clears throat> nicht mehr so viel Wasser
Zu viel Wasser
auf der Straße in
อักสู้น้ำท่วมเหรออุ้มนี่เห็นไหมลุงดูข่าว
Thailand.
ลุงดูข่าวน้ำท่วมด้วยนะคะ ทุกคน ก็ใครที่อยู่ในเขตน้ำท่วมก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้น้ำลดไวๆ แล้วก็ไม่มีอันตรายอะไรนะคะ
Ja,
ทุกคนโชคดี ค่ะบ๊ายบา
siehst du, siehst du.
ย
Ja, bye bye.
โอ้ลุงเก่งเนาะลุงติดตามข่าวน้ำท่วมด้วยอะ่ะ